คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม เราอยู่บนถนน เราเห็นแต่แม่น้ำแต่ตอนนี้ผมอยู่บนแม่น้ำแต่ผมกลับเห็นบ้านเรือนของหลวงพระบางในอีกมุมหนึ่งอะ
คนหล่อๆก็ต้องเหมาะกับไวน์ดีๆ แล้วก็บรรยากาศที่ สมบูรณ์แบบที่สุด
รักตายเลย
ของหลวงพระบาง
<laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางนะครับณที่แห่งนี้ผมจะพาไปในแหล่งท่องเที่ยวแบบใหม่นะ เป็นทางน้ำครับ น้อยคนนักที่จะรู้นะครับ แล้วก็ท่าเรือแห่งนี้มันคือท่าเรือที่เป็นบัสข้ามฟากนะครับ ไปที่เมืองจอมเพชรบ้านเซียงแมนครับ และตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางลัดไปสู่ไซยบุรีนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยท่าเรือตรงนี้เป็นท่าเรือที่ผู้คนในพื้นที่ของหลวงพระบางใช้กันทั้งวันครับ แต่ณตรงนี้เกิดการท่องเที่ยวแบบใหม่ครับ ซึ่งเรือแต่ละลำเนี่ยได้ถูกตกแต่งในรูปแบบใหม่นะ ณ ตอนนี้กำลังฮิตมากๆครับที่ในหลวงพระบางครับ แล้วก็เส้นทางของทางน้ำเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสนะ บางคนอาจจะสัมผัสในเส้นมรดกโลกนะครับ แต่ณตรงนี้เนี่ยนั่นคือทางน้ำเนี่ยผมว่ามีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ทั้งตอนเช้าและตอนเย็น เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเส้นทางทางน้ำของทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีอะไรบ้างไป แล้วก็สิ่งที่พิเศษของวันนี้นะครับเขาจัดเอาไว้ให้กับผมเลยฮะ เป็นดินเนอร์สุดพิเศษนะ เราก็ชมพระอาทิตย์ตกดินตกน้ำ ที่หลวงพระบางนะ โดยโรงแรมบูราสาลีเฮริเทจครับที่ผมพักมา 2 วันนะ โปรโมชั่นของโรงแรมก็คือถ้าเกิดว่าเราจองที่พักมา 2 วันนะครับเขาจะให้มาดินเนอร์นะฮะที่นี่ครับชมพระอาทิตย์ตกน้ำนะฮะซึ่งเขาจัดเอาไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ คือคุณมาดูเลยสุดๆ สบายดี <laughs> สบายดี สวัสดีครับโหอย่างนี้เลยเหรอ พิเศษอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แบบว่าดูดีมากๆเลย นี่คือแบบว่าจัดเอาไว้ให้เป็นที่พิเศษตรงนี้
ใช่ครับ
นั่นคือถ้าเราจองมา2 วัน
ครับผม
แล้วเราได้ อย่างนี้เลย
ดินเนอร์แบบนี้เลยใช่ครับผม
โอ้โหโปรโมชั่นอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วเนอะโอ้ <laughs> สวยงามมากๆ แล้ววันหนึ่งนี่เราออกกี่รอบอะ
วันหนึ่งปกติออกรอบเดียวครับคือตอนเย็นใช่ครับ
ออกรอบเดียว ตอนเย็นคือสวยที่สุดแล้ว
สวยที่สุดแล้วครับ4 โมงครึ่งถึง6 โมงครึ่งตอนเย็น
อ่าฮะผมมีความรู้สึกว่าเมื่อวานนี้ก็มองตรงแม่น้ำคานและแม่น้ำโขงที่มาเชื่อมต่อกันเนี่ยเห็นเรือค่อนข้างเยอะเลย นี่คือวิธีการท่องเที่ยวของหลวงพระบางในรูปแบบใหม่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้กำลังฮิตเลย
กำลังฮิตเลย
ใช่
ซึ่งจริงผมว่าหลายคนยังไม่รู้นะ มาหลวงพระบางเพียงแค่เดินอยู่ตรงถนนเส้นตรงกลางนั่นแหละ แต่ตรงเนี้ย เป็นรูปแบบใหม่อะ
ใช่ครับมีเยอะมากเลยครับที่ตอนนี้
ใช่ไหม
ทัวร์จีนก็มาครับเมื่อกี้เลยครับ <chuckles>
อ๋อรอมาเต็มลำเลย
ใช่ครับผม
ณเวลานี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาล่องเรือนะตอนนี้เนี่ย มาประมาณตอนกี่โมงครับ
4 โมงครึ่งครับผม
4 โมงครึ่งกำลังดี
ครับผม
ใช้เวลาประมาณกี่
2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
ล่องไปแล้วก็ขากลับก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยครับผม
ดีจังอิ่มพอดีนะฮะ
พอดีครับ
ขอบใจหลายขอบคุณเด้อแล้วผมเพิ่งมารู้นะครับว่าเรือตั้งหลายลำเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเลยของอะไรนะ
น้ำฝนสบายดี
น้ำฝนอ้อยสบายดี
สบายดี
นี่เป็นคนดูแลเรือที่นี่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
พ่อแม่นเป็นคนเฮ็ดแต่ว่าลูกกำลังมาสานต่อเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอฮะอ๋อนี่เป็นลูกสาวเลยมาสานต่อ
โดย แม่น
เรามาเจอเจ้าของเรือทั้งหมดเลย ตอนนี้โอ้สวยงามและงามหลายๆเลยนะ <laughs> มีทั้งหมดกี่ลำครับ
สามลำ
มี3 ลำอ๋อแล้วนี่มีลำใหญ่ลำกลางลำเล็ก
เจ้า ลำกลางลำเล็กโดย
อ๋ออันนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถ ล่องเรือไปได้ประมาณสักกี่ชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ อันนี้ตามใจลูกค้าเลยอยากลองจักชั่วโมงก็ได้เจ้าตามใจ
อ๋อเหรอทั้งวันเลยก็ได้
ได้ <laughs> ต้องได้จองไว้ก่อน
อยากจะไปที่ไหนก็ได้อ๋อเออดีเนอะ
<laughs> โดย
เราอาจจะมีเส้นทางเอาไว้ให้แล้ว แต่บางทีเนี่ยลูกค้าอาจจะเลือกว่าจะไปไหนก็ได้
เจ้าแม่น
อ๋อดีจังเลย
<laughs>
<laughs> เรือออกแล้วขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายเด้อ นี่ชื่ออะไรนะ นาวา
นาวาสมวิวนาวาสมวิวหนึ่ง
นาวาชมวิว 1อ๋อ
สองสาม
อ๋อนาวาชมวิว 1 2 3
โดย
โอ้ยขอบใจหลายไปละ
โดย
ตอนนี้นะฮะเรือลำนี้เป็นของผมเลยคนเดียว ผมโดนหักหลังฮะเมื่อเช้านี้ผมเชิญแขกนะ ประมาณ 3 ท่านตอบตกลงเรียบร้อยแล้วครับ แต่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคงอายหรือคงเขินนะฮะคงไม่ได้มานะฮะและสิ่งที่เห็นอยู่นะตรงนี้นะนั่นคือบัสที่ข้ามฟากนั่นเองนะฮะน่าจะเป็นเส้นทางที่ใช้กันประจำนะฮะของชีวิตประจำวันของคนหลวงพระบาง ซึ่งข้ามจากตัวเมืองหลวงพระบางนะฮะไปที่บ้านเซียงแมนนะฮะแล้วก็สามารถข้ามไปที่เป็นเส้นทางลัดที่ไปไซยบุรีได้นะจะมาล่องเรือเที่ยวชมบรรยากาศใหม่ๆของหลวงพระบาง ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะว่ายังมีเส้นทางนี้อยู่ด้วย ผมมีความรู้สึกว่าปีแล้วปีเล่าที่ผมได้สัมผัสหลวงพระบางแล้วเนี่ยเขามีอะไรบางอย่างใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย แต่ยังเป็นวิธีการเดิมอยู่ครับ ในการท่องเที่ยวแบบมรดกโลกครับ คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม เราอยู่บนถนน เราเห็นแต่แม่น้ำแต่ตอนนี้ผมอยู่บนแม่น้ำแต่ผมกลับเห็นบ้านเรือนของหลวงพระบางในอีกมุมหนึ่งอ่ะ ซึ่งไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย เราจะเห็นอยู่บนถนนว่าแต่ละคนนะ นั่งชิวๆอยู่ริมศาลาริมตูบแล้วก็มองลงแม่ดูแม่น้ำแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมพิเศษจังเลยอ่ะ ผมมองกลับขึ้นไปข้างบนฮะ แล้วพวกเขากำลังมองผมที่อยู่บนเรือลำนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งเลยครับของหลวงพระบางครับ แล้วผมก็มาสังเกตเห็นว่าเรือแต่ละลำก็มีการดีไซน์ที่แตกต่างกันไปนะฮะ บางเรือบางลำก็จะกลายเป็น 2 ชั้นฮะ แล้วก็มีการนั่งชิลๆเหมือนเก้าอี้เต็นท์ผ้าใบชมพระอาทิตย์ตกน้ำเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งอาจจะเป็นอาหาร อาจจะเป็นนั่งชิลๆหรือว่าบางลำอาจจะเป็นเพียงแค่โดยสารแล้วแต่เราจะเลือกเลยอะแล้วก็มีบางลำซึ่งมีการดีไซน์ออกมาแบบเก๋ๆนะ ผมว่ามีความรู้สึกว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตกแต่งไปเรื่อยๆ เราเลยอยากจะรู้เลยว่าปีข้างหน้าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะ อันนี้คือเสน่ห์ของหลวงพระบางจริงครับ ขอแนะนำเลยพี่สอนแพงเป็นคนที่มาดูแลผมเลยนะฮะ กับมื้อเย็นวันนี้กับพระอาทิตย์วันนี้ เป็นคนควบคุมพระอาทิตย์ตกน้ำเลย
<laughs> ໄດ້ນັ້ນກໍໄດ້ຈ້ະ
ใช่ไหมน่าจะสวยที่สุดนะเห็นแล้วแบบวันนี้อากาศดีมากเลย พี่ช่วยแนะนำให้หน่อยสิว่าการล่องเรือ 2 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างเนี่ย
ບັນຍາກາດຫຼັກໆກໍຄືເຮົາຈະໄດ້ເຫັນພາບບັນຍາກາດການໃຊ້ຊີວິດ ຫຼືການທ່ອງທ່ຽວແບບໃໝ່ຂອງຫຼວງພະບາງໃນທຸກມື້ນີ້ເນາະ. ເມື່ອກ່ອນຖາມວ່າການທ່ອງທ່ຽວຂອງຫຼວງພະບາງທາງເຮືອນີ້ມີຄົນນິຍົມບໍ່? ນິຍົມ ຍອມຮັບວ່າມີຄົນນິຍົມ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນເຮືອຂອງໂຮງແຮມ ແຕ່ລະໂຮງແຮມ ແຕ່ລະແບຣນ ແລ້ວກໍຈະມີເຮືອທີ່ເປັນສ່ວນໂຕ ໂດຍສະເພາະແມ່ນກຸ່ມນັກທ່ອງທ່ຽວທີ່ມາຈາກປະເທດຈີນ ເຊິ່ງຈະເປັນມາເປັນໝູ່ຄະນະ ແລ້ວກໍມາເຊົ່າເຮືອ ແລ້ວກໍລ່ອງພາຍໃນ 2 ຊົ່ວໂມງ.
ผมขอเดาเนอะ แสดงว่าอาจจะประเทศจีนเนี่ยเขาบอกกับทุกคนที่อยู่ในทัวร์ว่ามันมีวิธีการล่องเรือ
ແມ່ນໆ
ใช่ไหม
ແມ່ນ.
ผมขอเดา เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าทัวร์ไทยเนี่ยยังไม่มีวิธีการเนี้ย คือทัวร์ไทยคือไปตาดกวางซี ไปพระธาตุปูสี
ໂດຍ
ไปชมวัดตลาดมืด
ໂດຍ
แต่บ่มีโปรแกรมเรือ
ໂດຍ ໂດຍ
อย่างนี้
ໂດຍ ເມື່ອກ່ອນການທ່ອງທ່ຽວກໍຈະມີເປັນແບບຫຼັກໆ ກໍຢ່າງທີ່ອັນພີ່ນ້ອງບອກໄປ ໂດຍ ກໍຄືສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນທາງບົກ ແລ້ວກໍແຫຼ່ງທຳມະຊາດທົ່ວໆໄປທີ່ວ່າຫຼວງພະບາງເຮົາມີຈັດສັນໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ. ແຕ່ມາທຸກມື້ນີ້ຫັ້ນ ທາງເຮືອນີ້ໄດ້ຮັບຄວາມນິຍົມຫຼາຍ ໂດຍສະເພາະແມ່ນກຸ່ມນັກທ່ອງທ່ຽວຈີນ ເວລາເຂົາເຈົ້າມາປຶບ ກໍຈະມີການບອກຕໍ່.
ประมาณว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ใช่ไหม
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
มันคืออะไรครับ
ຕົວນີ້ຈະເປັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າດອນໝາກແຕງ. ດອນໝາກແຕງກໍຄືຈະມີທຸກໆປີທີ່ເຂົາເຈົ້າຈະປຸກຕູບ ຕັ້ງຕູບເພື່ອເປັນຮ້ານ.
อ๋อ เราข้ามไป แล้วเราไปนั่งเล่นตูบฝั่งนู้น
ໂດຍ ໂດຍ.
คราวที่แล้วมาไม่มี เพิ่งเห็นเลยเนี่ย
ເພິ່ງສ້າງ.
เห็นไหม มีอะไรบางอย่างหยอดมาตลอดเวลาเลย
ແມ່ນໆ.
แล้วเมื่อเช้านะครับ ผมมานั่งร้านอาหารตรงนี้ แล้วผมเห็นขัวตรงนี้นะฮะ แล้วโขดหินตรงนั้นน่ะ เขามีการเล่นน้ำกันด้วยอ่ะ ผมจำได้เลยว่าอันนั้นน่ะ แม่น้ำคาน
ແມ່ນລະ ຕົວນັ້ນຈະເປັນນ້ຳ
ใช่ไหม
ແມ່ນ.
นั่นคือน้ำคานมา ซึ่งชนกับแม่น้ำโขง
ແມ່ນ ຕົວນີ້ຈະເປັນຈຸດແຍກ ຈຸດຕັດເລີຍ. ຖ້າເຮົາຢູ່ອັນ ทางรถ เวลาเฮาเลี้ยวเบิ่งมา
โดย
มันจะເປັນນ້ຳສອງສີເລີຍທີ່ວ່າຕັດກັນເລີຍ.
เพราะว่าน้ำโขงเนี่ยไหลแรง
ແມ່ນ.
น้ำคานไหลช้า
แม่น.
ก็เลยมีความรู้สึกมันเป็นสองสีที่มาชนกัน
ມັນຈະເປັນສອງສີທີ່ຕັດກັນ.
แล้วถ้าเกิดว่าผมมีโดรนนะ ผมมีโดรนนะ เดี๋ยวผมเอาคลิปเดิมๆมาให้ดูเลยว่า แล้วคุณจะเห็นเลยว่าหลวงพระบางของตัวเมืองเนี่ยเป็นเหมือนหยดน้ำเลย
ແມ່ນໆ.
น้ำคานเนี่ยวิ่งมาหาน้ำโขง แล้วเสร็จเรียบร้อยอะไปหารอบอีกทีหนึ่ง
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ใช่ไหม
ແມ່ນ.
นั่นคือแบบหลวงพระบางนี่เหมือนหยดน้ำเลยจริงๆ ใหญ่ๆเนี่ยนะ
ແມ່ນໆ.
เพราะฉะนั้นการเดินทางในเส้นทางของตัวเมืองเนี่ย คุณเดินตรงๆมา คุณจะวนกลับมาหาที่เดิม
ແມ່ນໆໆ.
ใช่ไหม
ແມ່ນ.
และเส้นกลางคือเส้นของมรดกโลก
ໂດຍ
ขณะเดียวกันมีซอยเล็กๆ คั่นกลางเพราะฉะนั้นคุณจะเดินอ้อมมาเข้าเส้นกลาง
ໂດຍ
เข้าซอย จะเจอกันหมดเลย
ມາເຈີກັນຄືເກົ່າ. ໂດຍ.
เป็นเสน่ห์ของเมืองจริงนะ เมื่อกี้ผมนั่งมานะครับ ร่วมประมาณสัก 40 นาทีนะฮะ ผมผ่านบ้านสร้างคล้องนะ ศูนย์หัตถกรรมนะ ตรงนั้นที่มีเจียสา มีผ้ามัดหมี่ มีหัตถกรรมนะฮะ แล้วก็มาถึงบ้านหนองทรายนะ แล้วก็เลยมาอีกนิดนึงเนี่ย เราจะเห็นบ้านเรือนเต็มไปหมดเลย แล้วมาถึงจุดนี้ครับ นั่นคือเราจะวกเรือกลับนะฮะ อีกประมาณ 40-50 นาทีนะฮะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยพอมาถึงจุดนี้ปั๊บ เราจะกลับเรือครับ กลับไปหาฝั่งอีกทีหนึ่ง ก็เพราะว่าเขาคำนวณเวลาเรียบร้อยแล้วครับ ว่าถ้าเรากลับไปถึงตรงนั้นเนี่ย เราจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลยนะฮะ แล้วตรงนี้นี่ผมหิวแล้วล่ะ เรามาดื่มไวน์กันดีกว่านะฮะ มาดูซิว่าทางบูราสาลีเฮอริเทจเนี่ย เขาได้เตรียมอะไรไว้ให้เราไว้บ้าง ไป หิวแล้ว โอ้โห เยอะมากเลยคุณ ผมทานคนเดียว เมื่อเช้านัดกันมาสี่คน
ແມ່ນໆ.
โดนหักหลัง วันนี้จะกินให้หมดเลย
ກິນເຜື່ອຄົນທີ່ບໍ່ໄດ້ມາ.
โอ้ย โอ้ย เสียดาย อ๋อ นี่อะไรบ้างครับเนี่ย
ສຳລັບເຊັດທີ່ເຮົາຈັດໃນມື້ນີ້ກໍຈະມີ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເນັ້ນໂລໂກ້ ແລ້ວກໍເວສເທີນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂລໂກ້ກໍຈະມີເປັນຫຼວງພະບາງສະຫຼັດ.
อันนี้
ອັນນີ້ກໍຄືແບບເປັນໂລໂກ້ຂອງຫຼວງພະບາງຢູ່ແລ້ວ.
ต้องเลย
ແລ້ວກໍ
สลัด ລາບ ຫຼວງພະບາງ.
ລາບກໍຄືຈະເປັນແບບອາຫານລາວເນາະ. ລາວ ໄທກໍມີຄືກັນ. ລາບ ແລ້ວກໍ
ลาบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านคนลาวนะฮะ เขาบอกไว้ว่าเป็นอาหารที่ลาภยศ โดย เป็นอาหารมงคล
ໂດຍ.
เอาไว้สำหรับงานบุญ
ໂດຍ ເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນງານບຸນ ຫຼືວ່າງານປີໃໝ່. ປີໃໝ່ຄືວ່າແບບສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າແລ້ວກໍຕ້ອນຮັບປີໃໝ່.
ต้องกินลาบ
ຄົນລາວຈະກິນລາບ. ໂດຍ.
แล้วต่อไปคือ
ຕໍ່ໄປຈະເປັນໄສ້ອົ່ວຫຼວງພະບາງ. ອັນນີ້ກໍເປັນອາຫານຂຶ້ນຊື່
อ่าฮะ
ອີກແບບໜຶ່ງຂອງຫຼວງພະບາງ. ໂດຍ.
อ่าฮะ
ແລ້ວກໍຕົວນີ້ຈະເປັນໂຄຄັດທີ່ເຮົາຕຽມ.
อันนี้ทางภาคเวสเทิร์นนะ ตะวันตกนะ
ຈະເປັນໂຄຄັດ ແລ້ວກໍຊີສທີ່ເຮົາຕຽມມາສຳລັບສິ່ງນີ້ເລີຍ.
โอเค ขาดบ่ได้
ໂດຍ ແລ້ວຕົວນີ້ກໍຈະເປັນປາທອດສະໝຸນໄພ ເຊິ່ງເຮົາຈະເອົາປາ ນຳປາມາທອດ ແລ້ວກໍຄຸກກັບພວກເຮີບ ແລ້ວກໍຈະມີພວກຕະໄຄ ໂອ້ ຫົວສີໄຄ ແລ້ວກໍມີຊອສ.
อ่าฮะ มีซอส โอ้ย น่ากินมาก ปลาน้ำของนะ มากินที่หลวงพระบาง
ເຊິ່ງມື້ນີ້ເຮົາຈັດເຊັດນີ້ເພື່ອລູກຄ້າສີ່ຄົນເນາະ ທີ່ອ້າຍເພິ່ນໄດ້ເວົ້າວ່າຈະມີທີມງານສີ່ຄົນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້
ໂດຍ
ເຫຼືອເພິ່ນຜູ້ດຽວ.
เสียใจหรือดีใจ เสียใจคือบ่ได้มากันเด้อ แต่ดีใจคือกินคนเดียวเลยแหละ จะกินเผื่อเด้อ แล้วคุณดูอาหารมื้ออย่างนี้ เรืออย่างนี้ พระอาทิตย์อย่างนี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ คือวิวล้านหนึ่ง 100 ล้านมากๆ วิว 100 ล้านมากๆ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ผมว่านะ สิทธิ์ครับ ตากล้องครับ พี่ครับ มาทานด้วยกันดีกว่า <laughs> เรามาทานด้วยกันครับ ขอบใจหลาย
ໂດຍ ຄົນຫຼໍ່ໆກໍຕ້ອງເໝາະກັບວາຍດີໆ ແລ້ວກໍບັນຍາກາດທີ່ສົມບູນແບບທີ່ສຸດ.
รักตายเลย
ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ
หอมอ่ะ
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ
สุดยอดมาก
จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริง
ผมขอไปชมบรรยากาศกับไวน์
โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาชาชา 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 ชาดา สบายดีนะ อยากขอบคุณที่ทักทายกัน สบายดีครับ ເຮົາຮັກແພງກັນไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่ส่งรอยยิ้ม ขอบใจที่ห่วงใยกัน ดีใจที่ไปนำกัน ติดตามกันมาตลอดไป แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทย LAO together.